คุณชายกำลังเปลี่ยนรองเท้า กลัวรองเท้าหายใช่ปะ <laughs> กลัวรองเท้าหายแล้วก็มีอุปสรรคอันนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ใส่กระโปรงสั้นมา <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาวัด เราต้องไปหาซื้อ อุปกรณ์เสริมนะคะ ซื้อผ้าซิ่น ซื้อผ้าถุงมาใส่ ใช่ค่ะ อุ๊ยเขามีบริการเข้ามาดูเราใส่แบบแต่งตัวแบบว่าสั้นมาก ร้อยหนึ่งขอตั้งไหม มาค่ะ มาค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> สวย เป็นไงคะร้านนี้กับเอ่อชาเขียวปะเอ้ยชาเขียว
อร่อยค่ะ ต้องมาลองนะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้แก้วละแปดสิบบาทนะก็ไม่แพงเนาะ
ร้อยแปดสิบนะคะ <laughs> ก็ก็ปั่นร้อยยี่สิบบาทเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับ
อร่อย เข้มข้นไหมคะ
เข้มข้นมาก
เข้มข้นปั่นละเอียดไหมคะ
โคตร
ถือว่าให้ไหมกับบรรยากาศแบบนี้กับเอ่อน้ำแก้วละร้อยยี่สิบบาท
ได้ได้ได้ครับผ่านผ่าน
ได้เนาะขายบรรยากาศ โอเคตอนตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พักกัน ชื่อที่พักชื่อว่าเขาค้อเฮอร์เบอรี่ออร์แกนิกฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มสวยมาก คือแบบเป็นที่พักที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ต้นไม้ร่มรื่นดูจากข้างหลัง คือตั้งแต่ทางเข้ามาเลย มีต้นไม้ตลอดเลยเพราะ
เรา
เราเข้าไปดูห้อง อันนี้คือบ้านนะคะ อ๋อมีสองชั้นเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอน นี่เป็นห้องครัว ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็น เออเก๋อยู่ มีกูช เราขึ้นไปดูชั้นบน อุ้ยยังไม่ได้เปิดไฟเลย โอ้ชั้นบนเป็นสองเลย อันนี้ยังไม่ได้เปิด อ๋อ ชั้นบนจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ จริงๆหลังนี้ก็พักกันหก หกเนาะ
ข้างบนแบบดีเนาะ
สวยอยู่ เป็นแบบดัดฟ้าเนาะเอ้ยไม่ใช่ดัดฟ้าเรียกอะไรห้องใต้หลังคา
นอนได้ อ๋อนี่คืออะไรห้ามนอนอะ
ข้างหลังจะเป็นระเบียงห้องนั่งเล่นหรอเดี๋ยวดู ว้าวเฮ้ยปิ้งย่างได้เลยนะนี่ข้างหลังนี่ เฮ้ยชอบข้างหลังมาก ดูมีปิ้งย่างด้วย เป็นระเบียง
เออมีเตา
มีเตาโอ้โหคือแบบร่มรื่นมาก มีงูมีตะขาบไหมนี่ <laughs> ใช่มีแก๊สมีเกิร์ดเรา
อุ้ยโคเลย มือกัน
เราไม่ต้องซื้อเตาเลยทีละอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำอีก
ตรงนั้น
อ๋อเป็นที่อาบน้ำปกติ
มีห้องเดียวเลย
สองห้องครับ ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองของเรานะคะโอเคตอนนี้เรายังอยู่ในที่พักอยู่ตอนนี้เรากำลังมาเช็คเอาท์นะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ที่เคาน์เตอร์ของที่พักของเรานะคะว่ามันมีอะไรบ้างมันมีของขายด้วยนะดูแต่ร้านน่ารักมากมีต้นคริสต์มงคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน นี่ ที่นี่เขาก็จะมีของขายเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกของชำร่วยของฝากมีหมดเลยเทียนหอมชาอะไรเงี้ย
น้ำมองน้ำสมเมนทอลมี
ยาหมองน้ำโอเค นะคะส่วนใหญ่ส่วนผสมของเขาแต่ละอย่างก็จะเป็นสมุนไพร ตามธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นเทียนหอม ต่อไปเราจะไปไหนคะ กังหันลมเอามองนะ ไร่ จี บี แล้วนะคะไร่ จี บี กังหันลม
นี่ เป็น
รถจะชนแล้ว แล้วมาเร็วตามมา ค่ะก็จะมีนอกจากเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆนู่นนี่นั่นก่อนที่เราจะเข้ามามันก็จะมีประวัติของแต่ละตัวนะคะแล้วก็ จะมีที่นี่นะคะก็จะมีเสียงด้วยขยับเคลื่อนย้ายแบบเป็น ทรี ดี นะคะเดินมา เฮ้ยอย่างตัวนี้ ตรงนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเดินผ่านอย่างเงี้ย มันก็จะมีเสียงแล้วก็ขยับ
นะ
เห็นไหมพอเราเดินมามันก็จะเป็นเซ็นเซอร์
เดนโนไนคัส อยู่ซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้อ
อ๋อ ตัวนี้จะเสียงฟัง
อันนี้ไดโนเสาร์พันธุ์ไทยนะครับ
ตามันกระพริบด้วยนะตัวนั้นน่ะ
สยาม โมโทลอนนัสอีสาน เอนซิส อากาศดีนะครับ ถ้ามาตอนเช้าๆน่าจะเย็นสบาย เออ เดี๋ยวครูดิเดี๋ยวครูดิ
ตัวใหญ่
อู้
อุ้ย ซู มาดูตรงตามันตามันกระพริบนี่โคตรเหมือนเลย ดูตรงตา เห็นไหม มันไม่เห็นตาเห็นไหม เป็นสี มันเป็นสีเว้ยสีสีแสง
สีเหลืองสีเหลืองเสียง วันนี้สวยนะเราเปิดแปลนถ่ายไหม เรา วันนี้สวย ทีเดียว สวย
หมดแล้วมีแค่นี้แหละค่ะแค่นี้เลย เออนี่คือทางออกหมดแล้วให้เท่าไหร่คะกี่คะแนน กับที่นี้สถานที่นี้
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าก็คือ ค่าเข้าผู้ใหญ่จะประมาณร้อยหนึ่งแล้วก็เป็นเด็กเท่าไหร่นะห้าสิบบาทเนาะเออดีอยู่ดีมามาเหมาะที่จะแบบว่าพาดงพาเด็กมา
บาทครับ มาครอบครัวเด็กน้อย
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเด็กน่าจะชอบนะคะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะทริปเขาค้อเราขอจบไปแค่นี้บ๊ายบายที่รัก เลี้ยว บ๊ายบายหน่อย
ทิปทิปทิป
ไม่เอา
เอารวมสิคนหนึ่ง
เออรวม
ดูได้น้อย
เย้ <laughs>